เปิดกล้องมาเมื่อนี้ก็ถือว่าความหน้าความตากันหลายสู่ทุกคนเหมือนทุกคนเลย
อืม
แม่ครับพี่ไปให้นะ
ก็
อ๋อ
ซื้อน้ำก้อนบ่
บ่แม่น
กินแล้วเห็นจะกินแล้วไป
ก็ไม้เครื่องมันหยับเนี่ย
เฮ็ดอะไร
หยับเนี่ย
โอ้อาหาร
แซ่บแซ่บเออยังบริซิมต้มเนาะซิ
แซ่บบ่
เลือดแป้ง
มแต่ลาบ
บ่ค่อยขอลองชิมมันต้มว่าต้มก็มาแจนนี่ก็ได้บ้าง
นี่น่ะ
แซ่บทุกคนแซ่บ
เอามีอะไรอยู่เกลือเนาะเดี๋ยวชิมก่อน
ขอมะเขือก่อนเด้อ
อืม แต่บอลมงคลอาจารย์ชิมเนาะ
อืมถ่ายเอาสามมือโดยตรงเลยเนาะ
โอ้ยตกครับ
หารถโปรแกรมงานมาหารถ
ประมาณ
มาเสร็จเขาแม่เสร็จ เจ็บปะ
ถูกปีถูกพี่ทำไง
ไปลุยยังมา
ลงมาว่า
ใช่นะ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวทางเฮาถ้าถูกกินเขาอีก
คนจะเผาไปทางผม
ใช่ไหม จะมีมาตั้ง
อืม
อืม
โอ้ยเครื่องมั่ว
เป็นอะไรตุ่ม มันจะหายต้องกู
แซ่บยังกระแซ่บเบิด
บ่ถ่ายได้เอา
แห้งไว้
อืม
เป็นสองเทื่อนี้แล้วมากินข้าวโฮมวงเฮือนสาวปี้นี่เนาะ
แม่น
น้องพอไปกินเรื่องแกงมั้ย
บ่เคยจักเทื่ออีสิลองมือจะคำ
ลองบ่
หยำหยาบบ่ ปกติ
ธรรมดา
ธรรมดาอ่ะอืม แต่ที่หยาบเพราะว่า เออ
เป็นอะไรมาสุด
แล้วเสร็จลองมึงดู
โซ่คือสีมือสาวปี้
จะกำบ่กำ
แซ่บเก่า
เป็นแห้งเลย
แต่คือสุดก่อนเนาะสุดก่อนก็แซ่บ
เนี่ย
ยังน้ำนี่
เผ็ดดิบบ่มี
อืม
เอากด เผ็ดดิบ
เลือดแดง แดงขักเลือด
อืม
นี่เพชรดิบ
กินพูดนี้ยัง
มีบักหน้าบ่
ด้วย
ข่าวทางนั้นมีบอกพอบอก เฮ้ย ยกมาอีกเด้อ
หมดเลย หมดเลยตอนหนักเลย
อืมเป็นไงวะ สุดยอดปะ
มามาพี่น้องกินข้าวสามัคคี
สุดยอดเราเสิร์ฟว่ะ พี่ไปนั่งน้ำแข็งมา
คือเป็นยำเนี่ย
จ่อยเลยเนาะ
อืม
แสบตา
เห็ดผาหอมพุ่นเนาะ
หืม กว้างบ่หายบ่
สวัสดี
ยำมา
เห็นอยู่บ่
เฮ้
ทำนะครับ
เจ้าจะต้องกินกับอะไรบ่
ผมเสือเนาะ
เจ้าคนคือใส่ลง จะต้องกันนะ
อืมเจ้าสามัคคีผู้
เออจะได้ไปยิ้มเขากันนะ
เรื่องมะเขือมาสว่างเด้อ
แซ่บแล้ว
จะต้องไปคอยแน่
อ่อนบ่
เออ ว่า
คนผู้ใดรับคงรับท่านกันมันต้องยำเลยเสือ
ไอ้ว่า จะต้องกันนะ
ก็
เอาอย่างนี้
เอาแบบมือตรงก็
ตั้งกล้องไว้กันเลย
มาถ่ายกันได้บอก
มาเลยมาเลย เอฟ ซี มากินข้าวน้ำกัน เราผู้ใดยังมาเด่นมาเที่ยวหาทางทางเงินสาวปี้กันเนาะ นี่แหละเพิ่นสิได้เฮ็ดเลือดแปลงวันนี้ให้กินสู้สีมือแบบนี้แหละเราโสดเราเฮ็ด
สาวโสดสาวโสดสาวโสด มีแต่สาวโสดมาในป้า
เอาจอกหมดแล้วบอกเดี๋ยวลงมาบอก
คนงามๆ
มีแต่ผู้งามๆอีกเนาะ
จอกก่อนเลย
มาบัดบ่ยำเอากันเด้อผู้ ผู้น่ะเจ้าภาพมาผู้น่ะก็มา
ดีเลย มากัน
เป็นเป็นกำลังมา
นี่คือเจ้าภาพเฮา อัน ลูกภาพกินก่อนเจ้าภาพกินน้ำหลัง <laughs> เจ้าภาพอะไรก็มา
ทำคิดถึงแล้ว
ก็ตอนหับอย่างดีทุกคนมื้อนี้ ลงทุนขาเป็ดผมมื้อนี้
สีมือซาปี สีมือ เป็นจังไดวะ เฮ้ย จบไม่อ่านเขา เนาะ
คนกับแม่นี่ เราคอย บ่ร้องมาสักคำ
เรื่องน้อง
นี่แล้ว
จับบ่
ลองอย่าง
แต่เราน้อยบ่ร้องปะ
เรา
เคยกินบ่สบายเนี่ย
บอก
ว่าแล้ว
กินเลยบ่เคยกินกินรสบ่เคยเลย
สั่งเบาแท้บัดนี้
โอ้ย
หายหนึ่งเนาะ น้องเพชร
เผ็ดดิบหมด
อืมพี่ดิบ
เสมอเคยกินบ่เลือดแปลง
อืมอืมทานมือบ่เคยเชื่อ
บ่เคยน้อยที่ เราบ่เคยน้อย
อืม
บ่ว่าบ่เคยเตือที่ที่อันบ่กินแต่แป้งแบบว่า
ทานมือบ่เคยเชื่อเลยเดี๋ยวเอง แต่ว่ารับเลยว่าแต่ว่า ตอนข่อยแน่
อ่าเปิดปากนะ
บ่แม่งเป็นนาข่อยโพดเจ้าบุญนี่
อ่าถึงควบ กินข้าวหลายคนแซ่บมื้อนี้เนาะพร้อมทีมงานพร้อมสาวโสดมื้อนี้
ตื่นหาสวัสดิ์ไงไปซื้อสวัสดิ์ของเขา
ถ้าผู้ว่าว่ากินน้ำนี่แยงสิบานแซ่บกว่านี้
อืมบาน
บานปะ
คนรักมานำได้หวานแซ่บเลยแหละ
มันบานเนาะมันจะหวานนะ
ถือว่าคำเลยมื้อนี้นะคำมันมีหนุ่มๆมานำ
มื้อหน้าได้มาอีกบ่มื้อหน้า
มื้อหน้ามาใหม่
เอาหนุ่มๆมานำบ่
มาวิซีมาฝากสาวโสดนำ น้องพ่อจะกินแต่หัว
บ่เข่าเลยดีแล้ว เบิ่งดีๆ เพิ่มข่อยกับเคยกินกันเลย ครั้งแรกในชีวิตเลย
นี่จบ
ไม่ใช่อะไรในชีวิตนะ
มีกินแต่แป้งเหรอ
เออพอนั้นแล้ว
มันเป็นน้ำเนาะ
เลยไปกินข้าวก่อนเนาะขออนุญาตถ่ายคลิปให้เบิ่งซ้ำนี่แหละเนาะบรรยากาศที่กินข้าวรวมผ้าหรือว่า รวมสามัคคีกันในมื้อนี้กับสาวโสดกับทีมงานทุกคนเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
ก็สิขอจบคลิปไว้ซ้ำนี่กินข้าวต่อก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเบิ่งพอหอมปากหอมคอพ่อบ่ต้องเบิ่งลายเบิ่งสิบนาที ก็ว่าวันม่วนนี่ห้าไปแน่มื้อนี้เนาะ
เบิ่งลายมันอยากนำเด้
เบิ่งลายจังน้อยสิน้ำลายใดเฮ็ดบ่เป็นอีกว่านี้ โดยเนาะสบายดีเด้อทุกคนเด้อเนาะ
โอ้ยสบายดี
โดยโดยโดย
โดย แล้วสิบนาทีพอ บอกว่าใส่ข่าวอีกแล้วบอกได้ไง
ขอลอง
กินอย่างเดียวนะทางนี้
เฮ็ดเป็นบ่สวะเฮ็ดเป็นบ่
อืม
อย่า
เฮ็ดบ่เป็นได้แหละ
เอาก็ตุ้มคุ้ม
เดือดแปลงนี่บ่
แม่
ใส่แร่สลอยนะ
ไปเบิ่งหลาน
กินกันยังบ่เคยบ่สิละ ยังสิเฮ็ดเป็น
เงินวะกินบ่เป็นดอยให้เป็นนั่นน่ะ
สวัสดี
อืมห่อนแค่แบบนี้เนาะ
บริหอด
พัดลมก็ตายแล้ว
พัดลมเพื่อนจะโสดตายแบบนี้
เราว่าจะเอามาเปิดนะตาย
อ่ะฝนสิตกอีกได้มื้อเบิ่งทรง
คือมาไหนนั่น
กดโปรบ่ผลเนาะเอากัน
ขาเมื่อพอดีรถ แข่งฝนมาอีก มันจึงเย็น
อืม ใช้อยู่เย็นเย็นหนาวเลยพอ
อืม ใช่เหรอมันจะเย็น อืมค่ะเสร็จแล้ว
เอากระเด้งแล้วบัดนี้
เบิ่งเบิ่งอ่างก่อนจังเลย
หักลำกระเด้งแล้ว
เป็นยังไง สุดยอดอยู่ด้วยจ้ะ
เด้อเด้อพี่น้องเด้อ
นั่นเหรอวะ
เด็ดหน้าขาวแท้ถ่าย หน้าดำกันแล้วเนาะ
จะบอกตาพี่กันหนาเจ้าได้เจอ
เวลาเปรียบเปรียบเทียบกับมันหนาช้างชาวโหดอย่างไรโหดนะ
ที่กล้องทำมืออีกบ้าแล้ว
กล้องเจ้าเลิกอันคนจะมากล้องเจ้า กล้องเอียงเนาะขาวแต่ผู้เดียวเหมือน
แม่
บางคนบางคนแค่สวัสดีข่าวเนาะสวัสดีข่าว
แซ่บทุกคนเลย แซ่บหลาย
เสียไรป่ะ
ออกล่างล้างมือมัน
เมื่อวานเขาเลยขี่ไปซื้อหมะเขียบทางถัดอะไรเงี้ยก็ทางสุยพวก
ได้ปะ
ไป
งานตลาดบ่มีบ่
โลกทางแรกของขาย
ไปกินพุทธ
ไปกินอยู่พุ่น
อืมกินพุทธ
อืม
หมากยังไงนะ
มะเขียบ
โอ้น้ำมันเจ้าหลายมันไหลกับที่เรียกกัน
ม่วนเลยเนาะเออจ้ะ
ร้านประเด็นเลยดิ
สงสัยดิ
โอ้เปิดมาขายยังไงทุกคน
มะเขียบเอื้อยัง
ยากจะได้หานะ
ส่งอะไรกันส่งสิบพันบ่
ผมที่พันยากกัน เศร้า
พันเจ้าพันคนอื่น
หลาว
ไปนะ
นะสบายแล้ว
เด้อกินข้าวเด้อ
อันนี้ทานครับ
กินข้าวกินข้าวมาพี่ก็หาข้าวจะเบิ่งเลยมาพี่
เฮาสิเบิ่งได้เฮาบ่เคยเห็น เขาเบิ่งก่อน
ข่าวข่าวเด้อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
น้ำมัน
ความกินเลยบ่เนี่ย
เอามือ
ป้อมกินได้บ่อันนี้
ถุงซาวบ่
บ่ได้แห้งบ่เอาถุงไป
บ่ มูนี่ผู้นี้แน่มือ
สามถุงสี่สิบได้บ่
เดี๋ยวจะกินเช้าไหว
ใช่ปะ
ส
บายไปเนาะ
อืมหมักปลา
สามถุงห้าสิบ
เออเอาเอาเบิดแล้วกัน
เฮ็ดเอาทำตรงอาทิตย์
เช็สามถุงห้าสิบ
ถ้าได้สิเอาจุมจับ
สามถุงหกสิบอะไรบ้าง
เดี๋ยวสามถุงนี้บ่
ธรรมดาเพิ่นเนาะ
เดือนสามสอง
สามถุงนี่แปดสิบเนาะมันยังของแท้
ไอเสือจ้านำบ่ไอเสือ
แล้วขอจนโตเลยเอาแล้ว
เอาไปต่อดิ เอา
ถุงเริ่มทำก็แบบ
ได้ไหม
ห่อนก็ห่อน มันเปลี่ยน
หลับ เอาคือกันแหละเนาะ เอานี่แหละ
เอาละ
เออ
ต้องกินสิจ่ายเงินได้ไหม
กินดิ
เอาเลยบ่จ่ายเงินเพิ่น
บอเสือตั้งได้คุ้มเนาะแต่บอเสือสิบบอกคนเอาสิบ
กินแต่น้อยจนไง
คอยซิบเนาะ คอยซิบเนาะคอยนะ
ไปต่อคอนชิป
เอาเสร็จคนต่อดิ
อืม
อ่ะบ่เสือเป็นคนซิบกะบ่เสือซิบจ้ะอ่ะ บ่เสือเป็นคนต่อเด้
โอ้ยมันมักเนี่ย เนี่ยจะมาต่อ
เป็นหัวจับคนเขียวกระโดดเนาะ
กินข้าวต่อวันนี้ทุกคน
เขาไปยังพี่จ่าต่อ
หารสามรถหารสามรถ
สามสามเป็นคนเท่าไหร่
มารถนะห้าสามพันนะ
พี่เจ้าจ่ายแล้วก่อนยังหานกำลังแป้งละเผาค่ะ
เป็นยังเป็น
เอาไปนะ
คุณจะหานกันนี่
ไปให้ที่พันรถจัง
เอาเลยนี่
เออเออแล้ว
นี่กาเบาๆใช่ ข่อยเงินงามแม่นอยู่เจ้า
มีการ มีการเนี่ยเสียเปรียบกันอีกที
ใจหลายๆเด้อจะอวยพร
เจ้า มันมาเด้อผู้ขายก็ได้
ใจ
เอาใครอยากกินเด้อ
อืม
หนังงามเหรอหนังไง
ว่าข่อยจะเมื่อให้ลูกอ่ะ
เอามันไปก่อนจ้ะ
หมากละได้บ่เนี่ย
บอกแล้วแหละ
มีเจ้าของเลย
เนาะ
อืม มันสิมอม
มันกันยังไงจ้า
ว่าคืออยู่ชาวพันกันยังบอกว่าเนาะ
ผมบอกว่าจะหวานหรือเปล่าเนาะ
ไม่บอกก็บอกว่ามันไกลหมดนะ
ใครอยู่มามันเนี่ยพอได้สดน้ำมันนี่
แม่บริกินเนาะ
ว่าไง
มือมือต้มห่านเขาบริกินห่านแต่ไก่ง่วงเนาะ
เออ
เขาบริกินมือนะ
เป็นมือหาคะแนนหาเนาะ
เออ
นอกนั้นบ่ถึงมาที่เบิดไอเสือสะบัง
กินเพื่อเลยใช่ไหม
เต็มที่วะเจ๊
มือต้นเดียวมันมากินจุดก่อนมันถ้าได้ดัดฟันเนี่ยเพื่อแห้งก่อนพ่อค่อยทำเนี่ย
เพื่อจะได้มาเจ้าเอ้ยบ่ง่าย
อืม
ข้ามอาทิตย์เนาะ
สองทิศนี้
อาทิตย์นี้บ่
แม่นบ่ชาวตึก
อืม
แล้วเราเนาะอีก
อยู่ไกลบ่ อยู่ไกลเพียงมาบ่ได้ฝนตกขนาด
ก็โอเควันนี้เนาะทุกคนเนาะ
ฝนตก
เอ้ยบ่ได้ฝนตก
สาวน้อยก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเลย อ่าให้ทางสาวๆเป็นกินต่อบัดนี้
อืม
<laughs> ก็ไว้พบกันในคลิปหน้าเนาะอ่ะสบายดีทุกคนเด้อ
โดยสบาย
สวัสดี
อ่าสบายดี
ดี
ขอไปคิดไปทาง
ลืมเบิ่งหน้าที่ได้ป้อจนหอดสิบหก
ปวดพูแล้ว
พอชาที่ปัญหา
นี่เอาสิบนาทีพอพอได้ลง
อ่าสี่นาทีผ่านไปยังบ่เบิดอยู่ เป็นธรรมดาเนาะผู้บ่าวผู้สาวมันกิน ผู้สาวกินต้องธรรมดาอืม พี่แชมป์หน่อยเถิดเนาะ
แม่นแม่น ไปได้เพชรหนามาให้มันสักปีเด้อ
เอฟ ซี ภาษีเอามาฮะ
เราโคตรแซ่บ
ที่ออกมาเนี่ยมันมาทางนี้รถเนาะ
แม่
หัวใหญ่ไม่กับเกรงใจเนาะ
เอาหน่อยไหม
เอาไม่เอาสึ
เอาหน่อยไหม
บ่ เกรงใจเหรอ
น้องพลอยเฮ็ด
ให้เสมยฮะนะ
ตะกี้ว่าสิพาปิ้งบัดช่วงที่นั่นแล้ว
หัวทาบีบ่
เพื่อปิ้งเพื่อยังอีก ต้มเอาสบายกว่า
อืมจุดหนักนะ กดมันกันยองบางเลยบอกไอ้เจ้า
ฮะ
กดมันกันยองเลยบอก
ก้นมันก็ยองก้นหนึ่ง ยังนี่ละ
เป็นตัว
เงียบสะดุดเป็นอัดปากไป
ยับไปบ้านยับเขา
ใช่แล้วเออยับออกแล้ว ยับเข่าอีก
แต่ฉันบอกว่ายับเข่าได้ดิ
ยับเข่าเลยยับออก
ชมเราจีหลักลังอะไรเงี้ย
อืม คิดไม่ดีเลยว่ะ
พี่เดียว เดี๋ยว
บ่บ่บ่
อืม
เป็นแล้วบ่
หวานด้วยนะเนาะ
หวาน ใช่ไหม
เริ่มเขียนไปยัง แม่สปีตาพล บ่ให้ดอกไม้ ไม่ให้ลูก
อืม
จะคืออะไรคนเห็นได้อย่างครับเริ่มมาเขียนไปเด้อ
สว่างสว่าง
เสือขาวเนี่ย
หลานมาคือหมูอ่ะ
หลาน เ
เดี๋ยวแม่
เคยเห็นรางจักเราห้องห้องเรา
ฮะ
นั่ง
มันของเวียนนี่ป่ะคะ
รถแต่เราเก่าเห็นอยู่ครับเจ้าคนของเราครับผม
อืม
นั่ง
มากินพิษป่ะ
ว่าผมมาซี
ลาบ่ กินจุกหมด
มาซีบ่
มันมีลาบ่
เห็นแล้ว
เห็น
ใช่คนหล่อ
ไหวแล้ว
คนหล่อเห็น
จื้อง่ายแล้วเนาะเป็นก็จื้อแล้ว
คนหล่อ คนหล่อ ของมันเรียนพีน
แพ้หรอ
มาเถอะ
บัตรเขามาลงทะเบียนอาจารย์หัวล้านล้านนะนะว่ะ
ก็ได้
อืม
จากมันรีบอ่ะ
กำลังสดได้เสริมจ้า
ได้สัญลักษณ์เลยเนาะ
เขา
กำลังสดกำลังสด
มาจ่ายค่าเทอมเนี่ย
อืม
กันหัวละล้านฮะ
หมดเลยความรอ
จากบตี จากมาเลยค่ะ
ความหล่อไปหมด
เดี๋ยวว่าอาจารย์แบบอาจารย์วิชาสอนนะกับอาจารย์สื่อเลย
มีสัญลักษณ์แล้วเนาะ
ที่ว่าอาจารย์ภาษาลาว
อืม
จักอาจารย์ในภาษาลาวบ้าง หลายคนในภาษาลาว
จะแบกกับภาษาลาวนั่นบ่
เจ้ามากะมานบ่จัง
เคยมาสองพันสิบเจ็ด
ตรงทุกคนเลยแล้ว
เราบ่ทันเห็นจ้ะ
เนาะ
จะต้องบ่จบก่อนที่ท่านจะอยู่หั่นเนาะ
จบจบ
กี่ค่อย
นี่ฮะ
ใจเลยสิละเจะจบจะอีกจะอย่าบอก
มาจบก่อนละ จบก่อนเจ้าแล้ว
อยู่เซโปน
หมักเมียเจ้า
อืม
เซโปนสี่ปี อยู่บนเรือ สองปี
จะมาจบจะหมักเมียจะออกก่อนออกกลางปี
ฮะ
มันอยู่บ้านพีน
นะ ทุ่มเทเหรอ
ฮะ บอกแล้วมาจบพูด
จบมาแล้ว
จบในเรียนของน้ำกันถือว่าจบเลย
จบก่อนเจ้าก่อนเจ้า เจ้าเรียนซ่า
เกิดแข่งนี้
ทางห้องต้องกินได้นะ
ได้สามได้สี่โรงเรียนน่ะ
บอกว่า
อืม
ทางห้องต้องกินได้ต้มกับเรือ
เจ้าสอนนะ
อยู่เซโปนก็ได้สองโรงเรียนอยู่เซโปน
อืม เป็นไงชอนชอนบุรีบอกกับเจ้าคือใหญ่เรื่อยแท้
ขอแล้ว
เออ
อยู่บ้านเราเทิงย่างบ่ได้เป็นเปี้ย
เอา เจ้านะ
อืม อยู่ได้สามปีมันย่างบ่ได้ อยู่พวกเมืองเอาเอาง่ายไป เอาง่ายแล้วมันอยู่ในเมืองเหมือนนี้
ดาวหมักใช่ไหมเจอ
จะว่าแล้ว
เอาเมียแล้วดิจะสอนนะ นั่งบ่
ไม่ไหลลงคอ
ไปปีนี้ยัง มีเป็นเปี้ยย่างบ่ได้ พอดีศึกษาเขาเอาง่ายบัด
สาวหมักเลย
ง่ายลงมาในเมือง
เออเมียเจ้าน่ะอยู่อยู่ใส่เกาะเมียเจ้า
มันโคก
บัดโคก เจ้าน่ะไปมาอยู่บัดโคกแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะ
เจ้าอยู่เฮือนเมียแล้วบ่
ไม่ละ
มาไกลได้เราได้
ก่อนคนอาสะพรพุ่นก่อน
อืม
อืมเป็นน้องขอเฮาพุ่นเนาะ
คนวันเวียง วันเวียงจอมห้าน
อยู่ไกลแท้
ผมอยู่ในเมืองปีหนึ่งยังเป็นคัดอยู่อย่างมันบ่ได้อยู่
อืม
ขออีก ขอมาบ้านพีนบ่ได้ ให้ไปอยู่บ้านพลเรือ
อืม
อยู่บ้านพลเรือก็ปีปลาย
อืม
มาบ้านพีนบัด มาบ้านพีนในปีหนึ่ง
ปีต่อไปเลย
บัดอยู่ให้ไปอยู่ศึกษาบัด
เมื่อถ้าจะขึ้นมาขาดกระดาษจะสูตรตะเก่าอ่ะ
บ่ไปมันไกลว่ะ บ่อยู่นี่เลยแล้วบัด
ขาดบ่
พังเบิ่ง
เอามา
ค่ะ
คันเชียวเอายันแต่คลิปเลยเนาะ
เอออยู่ศึกษาไปบ่ได้
โอ้ยพอ
นะ
ตอนมาเสียผลเขาเลือกดงน้อย กับบ้านพลเรือ
มันจะเลือกนะ
บ้านดงท่าเขาให้เลือกไปสามโรงเรียน
อืม
ดงน้อยบัดลงปฐมบัด
อืม
ลงปฐมก็สิง่ายบ่ได้ของผู้เดียวเด้ ผู้ผู้เดียวต้องห้องเด้
อืม
เพิ่นระบบไป ไปบ้านพลเรือ เพิ่นไปปัวที่ปักเซจึงได้ย่างได้
อืม
ไปปักเซสองทิศ
อืม
เพราะว่า เพราะว่าผู้สาวบะผีเหตุใจว่ะ
อืม
อืม
ชาวบ้าน
มากเด้ตอนสมัยกี่หล่อเนาะ
เฮ็ดบัตรนี่ นี่แหละ
ผู้สาวบะต้นไม้ใหญ่เก้าต้น คิดตามหมอนะ
นั่นแหละก่อน
มันโห
เออเดี๋ยวเกือบตายว่ะ
แล้วผมหมักเขาดีๆเนาะ
สาวหมักบ่
คนหล่อวะ
จักว่า
บะย้อนหมักตีบ่ได้บะย้อนอันตี
คนหล่อเลยเนาะเขาจังเห็ดใส่เนาะ
อืม เบอร์หวานเสน่ห์เท่านั้นเด้
มาแทงบัวบานเขาเพิ่นเอลีบ่ดีเนาะ
มาถึงเสน่ห์บันโคก
อืม อยู่เลยมาอยู่บนโคกบัดนี้
อืม
โคกเท่านี้แฮง
ตอนนั้นจนให้นะจิรัตเอ้ย
อย่าหาว่า
ย่างบ่ได้นะ
อย่าหาว่าสิลัดเถอะไปหาว่าเสือดอกถึงเสน่ห์มันโคกสิลัดถึงมันโคกกันนั่นเลย
อืม
ข่อยแล้ววันสิใช้มันโคกนี่
แต่บอก
เฮาก็เคยเป็นเปนะให้กันได้เฮาก็ได้ย่างบ่ได้เด้
มีแต่พ่อและซ่อนรถจักรไปหันไปนี่
นอนแช่ สามเดือนสามเดือนเต็มๆเฮานะนอนแช่อย่างเดียวพ่อแม่ให้น้ำในน้ำแช่ๆ
ตาคนนี้บ่ได้เห็นหงนะตาเบิ่ง
เป็นยัง
เข็มขัดนะฮะ
เออเขาลิ้นเครื่องใช่นะ อืม
ไปหวานเสน่ห์เขา
ตาบอดเบิ่ง
สาวลิ้น
ตาบอดใส่
ไปแนมมึงเข้าไปยังเนาะ <laughs> ไปแนมเฮ็ดตาหวานให้เขาว่าจัก
ไปพา ไปพาอยู่ขอนแก่นสองเทื่อ
อืม
ไปผ่าตัด ฉันบ่เห็นมือตึบเลยตอนนั้นเดี๋ยวนี้พอ
ประวัติเพิ่นกับไผเว้าเนาะอย่าไปเฉิดบ่อยู่ย่อยเนาะ
พอเห็นได้เดี๋ยวนี้พอ
นานๆทีเห็นอันบ่เสิร์ชรับประวัติสู่ฟัง
พอบ่ติต่อไม้เลย
อืม
จับกล้องให้เพิ่นก่อน
ไม่ใช่ย่อยได้ประวัติเพิ่น
ออกกล้องเป็นที่ว่าเซอร์มัน
ประวัติ ก่อนสิก่อนสิมาฮอดปัจจุบันนี้ก็นะ
เพื่อสิมาบ้านโคกได้ สามสี่โรงเรียนสิมาฮอด
มันสิมาง่ายๆเนาะ
แม่
ใครอยู่มาแล้วก็อยู่เลย
มา โอ้ยมาเพิ่นก็ถึง
อืม
เพิ่นให้เพิ่นก็ถึงแล้ว
ซีของมันยังได้
มาเถอะเรื่องคนสองทางอิฐ
ของมันอยู่
ทันบ่คนนี้
คุณประจำห้อง
คิดดื้อบ่เวลาเรียน
โอ้ยขาดเลยเลย
โอ้ยสบาย
<laughs> ขานได้เลยแม่นบ่
เป็นอย่างหวาน ซึ่ง
ซึ่งซึ่งอันซึ่งประวัติไอ้เสิร์ชเลย <laughs>
ในต้นติดดิ
อีต้นนี่อย่าเล่าไอ้เสิร์ชพอแล้วซะ
ก็โทรศัพท์นะก็
โอ้โห เสียก็บ่ยังสร้างก็บ่เหลือ
ว่ามันยังซอกินเที่ยง
จอบมันยังไงจ้า
ทำคลิปก็เป็น
เอาให้นมกินน้ำบ่ กินเบียร์บ่
บ้า
เรากินเบียร์นะ ตื่นมาเลย
อิ่มแล้วสวัสดี
ฮะ
อิ่มแล้วบ่
ใส่ว่าสิออกล่าล้างหมู่นะ
ยาเลย
ป้าน้องพ่อก็อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
มารวยเลยบ่ไหว
อืม
เออเรือนกันนั้นมีผม
แค่น้อยก็อิ่มแล้วผู้ตัดคลิปไปทางนั้นครับ อืมคุมอย่างเดียว สู้ต่อไอ้เสิร์ชเฮา อย่าไปยอมแพ้
อย่าไปยอม
อืม
บ่ยอมได้
บ่ยอมบ่บดบอกเนาะ
ผู้บ้านเขาบ่ขายให้ไปซื้อน้ำมัน
เฮ้ยน่ารักแท้ดิ
มันวุ่นอยู่นะ
เอ้ย
กิน
คำเดียวเบิด
จำเดียวเบิดเลย
กินข้าวกัน
ซื้อกูยังสร้างกับบ่เหลือ
น้องเป็ดถือไปซะพี่ว่าเนี่ย
หือ
ฮะ
ตัวเก้าสิบยังพอซื้อแล้วเนาะ
ตัวกระสิบบ่อื้อบ่ใหญ่นะ
ตัวใหญ่เออตัวใหญ่
ซื้ออยู่ในบ้านนี่บ่
เนาะ ใหญ่เนาะ
แต่ก็ว่าแล้วบางบ้านขายบ่คือกันเดะ บางบ่อนก็แพงก็แพงนี่เด้ขายเป็ด
ก็ซื้อนั่นสองตัวตัวผู้กับตัวแม่ห้าแสน ว่าเจ้าจะพังว่าสิมาเลี้ยง
ห้าแสน
อาจารย์ไปซื้อ
ห้าแสน
เนาะ
อืม
แล้วบ่ได้เลี้ยง
ว่าอาจารย์ไปซื้อเขาซื้อขายแบ่ง
มา
ไม่มาไว้
กันเนาะ
เราบแสนมา
หึ
อาจารย์ไปซื้อเขาก็ขายแพงกัน
บ่
อยู่ปุ่นสาวปี
ว่าห้าแสน เป็ดแพงแน่ตอนนั้นจะได้ตอนนี้มันลงอยู่บ่ซะ
มันขึ้นอยู่กับคนขายเฮ็ด
หรือว่าผู้สาวงามไปซื้อบ่
สาว
คือเราขายตัวหนึ่งเงินเจ็ดสิบนะ
ชื่อตำรวจทหารมาจากบ่สะพิ
หือ สื่อนั่นน้ำเมีย
เออ
ถือนั่นก็
<laughs> ซื้อตำรวจทหารเสือเถือ
บอทหารจะว่าเขาจะเอาเงินเนาะ
อันนี้ตอนน่ะแซ่บเนาะ
อืมส่วนอะไอ้
แซ่บอีกมันกาแฟ โอเคเจอกัน สามสิบแปดเนาะ
เนี่ย
ขันคนตกเถือหาทางเมื่ออะไรคนมาตกฟังไม่ตก
ไปใช้ห้าม ไปของแต่บ่
ไปใช้
มันก็หาเนี่ยมาปนมัน
หาไปก่อนแต่
เออเมื่อนั้นฉันจะได้ไปก่อนจะไปบางแต่
มือใด
ไปแล้วไปเด้ปุ๊บกับบ่ทัน
เออบ่ได้ไปใช่มึง
เด้นางมือไปกับอัน
เพียง
แล้วสุบ้านของแต่จะไปหารับเลี้ยงงัวนะ อันที่เห็นแล้วบ่จักความปฏิบัตินะ
เขาคือตูจันในวิดีโอคอลโทรกับผู้บ่าวอยู่
เออ
ก็เลยก้นแนะในกระซ้างบัวพันธุ์น่ะ
นะครับบ่พันน่ะ ทางของแต่ที่ว่าสิไปแล้วบ่ได้ไปหั่นเด้ บ่สิเพิ่นไปสองคนเพิ่นหันไปแล้วบ่ได้ถ่าย
กินคือหมา
อืม
หาทางออกเป็นเลย
บ่กล้าถ่ายไปแล้วก็
เอามาให้อ่ะจะเอามาให้ทันที มาแล้วคนนี้มาด้วยปัดขอ
อืมยอมแล้วบัดนี้
ยอมแล้วบ่
อืมก็บอกขอบใจทางเจ้าภาพเพิ่นชาวปี้เพิ่นเนาะเพิ่นยินดีต้อนรับมื้อนี้ทุกคนเลยเลี้ยงดีขนาดมื้อนี้ก็ได้ เอฟ ซี เพิ่นอยากให้เพิ่นต้อนรับที่ก็มาเด้อ บ่ได้มาแต่โตได้ถือมานำ
อืม
อืมเพิ่นพร้อมสิเป็นแม่ครัวให้ เป็นหมดทุกอย่างทุกคนเลยแซ่บพร้อมอืม แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งนี่แหละจนบ่เหลือแต่จาน